รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมทรธัญบุรีเผยรอบ TCAS หนึ่ง มีผู้สมัครเข้าศึกษาต่อเกินเป้าที่ตั้งไว้ด้านคณะยอดนิยมคือวิศวกรรมศาสตร์และคณะบริหารธุรกิจ
รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมหมายผิวสอาด รักษาการในตำแหน่งอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดเผยว่าในช่วงปลายปีที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยได้เปิดรับสมัครนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบ Portfolio สำหรับนักศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ที่ผ่านการคัดเลือกจากรอบ TCAS หนึ่ง เอ็ม โอ ยู และโควตาโดยมีแผนรับนักศึกษาจำนวน สองพันสี่ คน ซึ่งมีผู้สนใจสมัคร หกพันหกร้อยเก้าสิบห้า คน ผ่านการสัมภาษณ์ สามพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด คน และยืนยันสิทธิ์ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด คน คิดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยคณะและสาขาที่มีนักเรียนสมัครในรอบนี้มากที่สุด สาม อันดับแรกได้แก่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ทั้ง สิบสอง สาขาวิชา มีผู้สมัคร ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คน ผ่านสัมภาษณ์ สามร้อยหกสิบเก้า คน ยืนยันสิทธิ์ สองร้อยสามสิบแปด คนคณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน สมัคร สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คน ผ่านสัมภาษณ์ แปดสิบเก้า คน ยืนยันสิทธิ์ หกสิบสี่ คน และสาขาการตลาด สมัคร สามร้อยเก้า คน ผ่านสัมภาษณ์ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน ยืนยันสิทธิ์ หนึ่งร้อยสิบสาม คน ทางนี้จะเห็นได้ว่ารอบ TCAS หนึ่ง Portfolio จำนวนนักเรียนที่สนใจเข้าศึกษาต่อในมทรธัญบุรี เกินกว่าที่มหาวิทยาลัยตั้งเป้าหมายไว้แต่จะไม่ส่งผลกระทบต่อจำนวนการรับนักศึกษาในรอบถัดไปแต่อย่างใด เพราะแผนการรับสามารถยืดหยุ่นได้ หากสาขาวิชามีผู้สมัครน้อย และเป็นไปตามเป้าที่ตั้งไว้ จะมีการแจ้งไปยังแต่ละคณะ ให้มีการพิจารณาปรับแผนการรับในรอบถัดไปนอกจากนี้จะใช้สื่อประชาสัมพันธ์ทุกช่องทางของมหาวิทยาลัย เพื่อกระจายข่าวการรับสมัครให้นักเรียนได้รับรู้ รวมถึงจะเพิ่มการแนะแนวการศึกษาตามสถานศึกษากลุ่มเครือข่าย และสถานศึกษาทั่วไปอีกด้วย ในส่วนของ TCAS สอง โควตาสำหรับนักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก และกศน.สายสามัญ เฉพาะสถานศึกษาที่มี เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัย โรงเรียนในพื้นที่ภาคกลาง และโครงการพิเศษ มีแผนการรับนักศึกษาจำนวน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด คน ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบหก มีนาคมนี้ ผ่านเว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช แอพพลาย ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช โดยขณะนี้มีผู้สนใจส่งใบสมัครเข้ามาแล้วกว่า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม คน อาทิตยาปกทานังทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงานค่ะ